สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันเกิดนายรักต้นไม้เนาะ ไม่ได้ มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า จะพาท่านผู้ชมมาชม ต้นไม้ ที่ ปลูกไว้ที่นานะครับ ของนายรักต้นไม้ว่า ไปถึงไหนแล้วเนาะ นี้นะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นต้นชงโค ที่ ดอกนี้เป็นดอกสีชมพูครับท่านผู้ชม แล้วก็ ต้นมะค่าที่อยู่ด้านหลังนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นนาข้าว ก็ บรรยากาศดีมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นต้น ทองกวาว ก็วันนี้ บรรยากาศ ดีมากครับทุกท่าน สวัสดีนะครับทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาได้ ข้าวปีนี้ งามอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะ กลับกล้องให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับ อันนี้จะเป็น ต้นไม้5 ปีแล้วครับทุกคน นี่5 ปีแล้ว อันนี้จะปลูกต้นกล้วยสลับกับ ต้นยางนา ต้นเต็งรัง นะครับ แล้วก็ แบ่งพื้นที่ไว้หลายโซนนะครับตรงนั้นจะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองแล้วก็ปลูกพืชสมุนไพร ตามไปด้วย แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมะพร้าว อันนี้เป็นพื้นที่ที่เราทำนานะครับเราก็ถม ไว้ปลูกผักน้อยหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ผมภูมิใจเสนอเลยครับ เป็นต้นผลไม้ที่ นายรักต้นไม้ชอบมากๆนั่นก็คือต้นสาเก สาเกเป็น ต้นไม้ที่ เป็นผลไม้ ชนิดหนึ่งนะครับที่เอาไปเชื่อม แล้วก็ใส่น้ำกะทิข้นๆอุ้ยเสียบไปนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปีครับทุกท่าน จะให้ดู เดี๋ยวจะ พาไป ชมฝั่งนู้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นต้นไม้ 5 ปีแล้ว อันนี้จะมีระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ เวลาหน้าแล้ง เราก็จะเอาน้ำขึ้นไปที่คลอง ไม่ให้คลองเราขาดน้ำ แล้วก็สามารถปลูกผักได้ โอ้ ผู้ใดคือมาตัดต้นไม้ออกเนาะ พิทิศคือตัดต้นพะยุงไปต้นหนึ่งเนี่ยนี่ กับมะฮอกกานีนี่ ตัดต้นไม้ออก มันบังแสงอาทิตย์นะพี่น้องนี่ สั่งโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้ก็นี่แหละครับ ใครเข้ามานี่ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ได้มาเห็นบรรยากาศนี้ ผมปกติไม่ได้ไลฟ์สดหรือทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วเนาะ พักนี้ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักครับทุกท่าน อันนั้นก็จะเป็นไม้ระยะสั้นที่ผมปลูกมา เพื่อที่จะเป็นไม้ยูคาลิปตัส เพื่อที่จะตัดขายได้ เอาไปกินเนาะ เอาไปเงินไปใช้ในระยะสั้นๆ 5 ปีเราก็ตัดขาย อันนี้ก็จะเป็นหนองนะครับ หรือว่าเป็นสระนั่นเองนะครับ ที่จะเก็บน้ำไว้ อันนี้จะปลูกกระท่อมตรงนี้นะครับ ทุกท่าน กระท่อมปลายนาตรงนี้ ถมดินไปแล้ว แล้วก็เอาเสาลงไปข้างล่างเรียบร้อย ยกตรงนี้ครับ แล้วก็จะทำเป็นบ้านบันได 3 ขั้น แล้วมีระเบียงออกไปเพื่อที่จะทำระเบียงยื่นลงไปแล้วก็อาบน้ำได้นะครับ ตรงนี้ ตรงโน้นก็จะเป็นต้นพะยุงนะครับ ต้นพะยุง แล้วก็เป็นตระกูลต้นแดง ต้นเต็ง ต้นรังนะครับ เต็งรัง ก็จะมีมะฮอกกานีปนกันกับซิลเวอร์โอ๊คครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทางไหนเนาะ ประเทศนี้พี่น้อง จะพาไปดู นายรักต้นไม้ หายไปไสเนาะ บัดนี้ มาติดตามไว้ แสนกว่าคนก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดยังมีความต้องการอยากที่ปลูกต้นไม้อยู่ เดี๋ยว เห็นไหมต้นมะฮอกกานีต้นนี้อู้อย่างงาม อันนี้ต้นไผ่เรา ไม่ต้องการแล้วนะครับ สุมมันถิ่ม อันนี้ให้เป็นความรู้อีกนิดนึงครับ ทุกท่าน ถ้าใครปลูก ต้นยูคาลิปตัสแล้วน้ำท่วมแบบนี้ไม่ต้องกลัวมันตายนะ บ่ตายง่ายๆนะพี่น้อง ต้นอันนี้มักน้ำเป็นที่สุดเลยเด้อ น้ำท่วมปานใดก็บ่ตายผู้อื่นเขาตาย ต้นนี้บ่ตายเด้ อันนี้เรา มันไม่ค่อยงามเราก็เลยไม่ค่อยขุดล้อม ไปขายทุกคน เลยเอาไว้เป็นที่กันลม แบบนี้ รู้ไหมว่าต้นอะไรต้น ซิลเวอร์โอ๊กนั่นเอง ที่เอามาปลูก อันนี้ก็จะเป็นแถว เป็นแนวเข้าไปตรงนี้ครับทุกคน นี่เป็นคันนา นี่เป็นคันนาข้าวปีนี้งามเลยนี่ ข้าวหอมมะลิ แถวนี้บักงามเลย เป็นผู้ใดอยู่ทั้งคุณ อ๋อหุ่นไล่กา มันเป็นคนตาบ่ดีพี่น้อง เท่าละ นี่คือ ซิลเวอร์โอ๊ก คู่กับ ต้นมะฮอกกานีเลย นี่แล้วก็ยางนา เป็นแถวเป็นแนวไปแบบนี้เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้นายรักต้นไม้ได้กิน เห็ด นานแล้วได้ทุกคน ตั้งแต่ ปีสองปีแรกเราได้เห็ด อัน บอกให้ฟังว่า ได้กินเห็ด ตั้งแต่ ปีแรกๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอัน บอกก่อนให้เห็นหน้าบัดสิว่าได้ยินได้เสียง เดี๋ยว สิพาไปเก็บผักทั้งคุณ ผู้ลางคนนั่นเห็นหน้าเขา กะว่าเป็นหยัง คลิปนี้ก็เป็นคลิปไลฟ์สดแล้วก็ จะอัปเดตเข้าไปให้ทุกท่านได้ ชม นะครับ อันนี้เราจะหมุนกล้องไปทางนี้ ให้ทุกท่านได้เห็น เห็นไหมครับบรรยากาศดีดีเลย บรรยากาศดีมากว่าจะมาทำ กระท่อมปลายนา รวมกันพี่น้อง ไปมาทำเป็นบ้านตากอากาศ มานอนหน้าพี่น้อง ไปเห็นว่ามาฮอกกานี อันนี้ต้นอันนี้มันขี้ข้านนะเด้เนี่ย มันอยากนอนเด้เนี่ยเบิ่งทรงเนี่ยต้นยางนาต้นนี่ โอ้ยบักหลาเอ้ย สิจังใดเนี่ย สิได้มาปาดออกแล้วบัดทีนี้ หรือ ให้มันเป็นต้นไม้เอียง แบบนี้สิทุกคน น้ำสีเขียวครามเลยนะครับ น้ำ อันนี้พยุงนะครับ พื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับเนี่ยที่เราอยู่นี่ เป็นที่พื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะ พื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์เล่าให้ฟังว่า เขาเป็น พื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกต้นไม้ พยุงมากๆ อันนี้ที่อยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ทราบไหมครับ ให้ทวย สามต้นนี่ ให้ทวย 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 ต้นนี้คือต้น อะไร อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบบ่ถืกบ่ ถ้าถืกตอบถืกในใจกะตบมือแล้วพี่น้อง ถ้าบ่ถืกกะสิเฉลยให้ อันนี้คือต้น สีตรังนะครับ เป็นดอกสีม่วง สีม่วงสี ฟ้าครามนะสวยมากนะครับ เป็นต้นสีตรัง เป็นไม้ มงคลอีกต้นหนึ่ง ใครไม่มี ไว้ในครอบครองไปปลูกข้างบ้านอุ้ยงามคักเด้อพี่น้อง สีสันนี่ อันสิมาหาผักอีตู อยู่มุมใด ผักอีตูอยู่มุมพุ่นนั่นพี่น้อง นะ เราจะไปเก็บผักอีตูอยู่ไลฟ์สดนี่ อันแถวนี้ มีแต่ของกินเด้ แถวนี้ต้นผักหวานเด้พี่น้องทั้งพุ่นกับป่าผักหวาน อันนี้เขา สิพาไปเบิ่งเขาก่อน สังเกตว่าในนานายรักต้นไม้นะ มีต้นไม้เยอะแยะมากมาย หลายสายพันธุ์ว่ามีทุกสายพันธุ์ นี่ ไว้ สังเกตว่าตรงนี้ขุดสระมาใหม่นะพี่น้องเฮาก็ปลูก ต้นไม้ใหม่คือกันนี่หัวแต่ปลูกได้บ่พอปีนี่ นี่ หมู่นี่ ต้นดอกต้นดูหมู่นี่ใหญ่จักหน่อยนี่ไว้ทางนั้นเด้อเบิ่งเด้อปีหน้านี่ มืดตึ๊บเนี่ย อันนั้นก็จะเป็น ฝั่งชายแดนเราก็จะปลูกต้นยูคาลิปตัสนะพี่น้อง ทุกคน เป็น ไอ้ตรงนั้นจะเราทำนาไม่ค่อยได้ ไม่ได้ผล อันถ้าภาษาอีสานเขาว่ามันโคกโพด กันเลย ปลูกต่ำลงมา โอ้ย สุดสายหูสายตา เด้อนี่ ดีครับ เขางาม อ่ะเป็นการสมควรแก่เวลาแล้วนะพี่น้องให้มาเบิ่งต้นไม้ ให้มาเบิ่งต้นไม้อันนี้คือพยุงทั้งหมด นะครับ ให้มาดู ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เดี๋ยว คลิปหน้า จะมาไลฟ์อีกนะครับ วันนี้ไลฟ์วันเกิดครับ มากินข้าวกับแม่ครับทุกคน วันเกิดนายรักต้นไม้ มากินข้าวกับแม่ ที่มาเก็บผักอีตู่ไปนึ่งปลาก็คิดฮอดแฟนคลับบัดทีนี้